ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูอยู่นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำนะครับ กับช่องเล็กๆของ คนเลี้ยงหมูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ เป็น EP ประจำวันพุธนะครับ เพราะว่าเราก็จะออกอากาศทุกจันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์นะครับ วันนี้ ก็เช่นเดิมนะครับ เป็นการพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับ คือมีประเด็นที่ มี FC บางท่านนะครับ ที่สอบถามเข้ามา เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของหมูนะฮะ ว่าช่วงไหน ควรจะเร่งอาหารแล้วก็ช่วงไหน ที่มันจะเจริญเติบโตได้ไว อันนี้ก็ต้องพูดว่า มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ครับ บางครั้งนะฮะถ้าหมูสายพันธุ์ดีแล้วดูแลดีเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ คือจริงๆแล้วการเลี้ยงหมูขุนหมู สายพันธุ์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ ส่วนการ ให้อาหารนะฮะ ก็เป็นส่วนประกอบนะครับ อาหารคุณภาพดี ก็จะทำให้หมูโตไว หรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพของหมูนะครับ คือปกตินะครับหมูรุ่นนี้นะฮะเดือนกว่าๆเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสร้างโครง ก็เป็นช่วงที่กำลัง บริโภคได้ดีนะครับเป็น ที่ สมควรที่จะเร่งอาหารส่วนหมูรุ่นนี้นะฮะ เพิ่งหย่านมเนี่ย ตอนนี้เราก็ให้กินทีละน้อยไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเร่งมากจนเกินไป คือถ้าเร่งมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ระบบ ทางเดินอาหารหรือว่าลำไส้เนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็จะทำให้ ถ่าย นะครับถ่ายเหลว หรือพูดง่ายๆก็คือกินเยอะขี้แตกนะครับตามคำโบราณ สำหรับหมูรุ่นนี้ก็ เดือนตุลาที่แล้วนะฮะวันที่23ตุลาก็หย่านมมาครับ นี่ก็เพิ่งบริโภคไปได้ ไม่ถึงตัวละ30กิโล ตัวละ10กว่ากิโลนะครับ 14-15 กิโลต่อตัวนะฮะ คือช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยเร่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อไข่เล้ามันนะฮะ บางคอกบางเล้าก็อาจจะเร่งแล้วนะครับ คือการเลี้ยงหมูเนี่ยมันก็แล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ ที่สำคัญก็ต้อง ดูว่าพฤติกรรมของหมูเรามันเป็นแบบไหน คือต้องเอาใจใส่พอสมควรนะครับอันนี้พื้นคอกก็จะแห้งนะฮะ อันนี้เป็นหลักใหญ่เลยในการเลี้ยงหมูนะครับพื้นคอกต้องให้แห้งอยู่เสมอนี่ก็ยังไม่ได้ล้างนะฮะแต่ผมก็ล้างทุกวันนะครับ ก็จะประมาณสายๆหรือบางครั้งก็บ่ายๆหน่อยนะครับแต่แดดเปรี้ยงๆนี่ไม่ควรที่จะล้างนะครับ สรุปง่ายๆก็คือสำหรับหมูรุ่นนี้ก็อย่าเพิ่งไปเร่งอาหารให้มากนะฮะ ก็ให้ทีละน้อยแต่ให้บ่อยๆเอานะครับ สำหรับหมูรุ่นนี้นะครับก็เป็นหมู3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็ เร่งไปเต็มที่เลยครับอัดไปเลยเพราะว่าใกล้จะจำหน่ายแล้วนะครับ หมู3 เดือนก็จะตัวประมาณนี้นะก็ อันนี้ผมจะให้เป็นอาหารฝุ่นนะครับเป็นอาหารที่ผสมเองนะครับ ก็คือ หลักของการผสมอาหาร การที่จะผสมอาหาร เอาที่คอกผมเราผมนะฮะมีหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันว่า ให้บริโภคอาหารผสมตอนไหน คือผมจะให้ อาหารเม็ดสำเร็จรูปมันก็ประมาณ 3-4 กระสอบนะครับต่อตัวนะฮะ ผมถึงจะผสมนะครับ เพราะว่าการผสมไวมันก็อาจจะโตช้าไปนิดนะครับ นี่ก็จะเริ่มผสมก็จะตัวประมาณนี้นะ ครับ50-60 กิโล ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นการผสม รอบแรก วันแรกนะครับ ผมก็จะให้บริโภคอาหารคอกนี้ผมให้บริโภคอาหาร เม็ดสำเร็จรูปอยู่ที่3 กระสอบครึ่งต่อตัว ไม่ถึง4 กระสอบ ผมถึงจะมาผสม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ท่าน วิตกกังวลและก็เป็นปัญหาเหมือนกันสำหรับคนเลี้ยงหมูนะครับก็คือการแตกไซส์นะฮะ มันก็มีทุกรุ่นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ แตกไซส์ก็จะมีอยู่หมูคอกนี้ก็จะมีอยู่2ไซส์นะครับ คือแตกไม่เยอะนะฮะนอกนั้นก็จะพอๆกันเลยนะครับไซส์ประมาณเดียวกันนะแตกไซส์อยู่2ตัวนะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับหมูแตกไซส์จะแก้ปัญหายังไงนะฮะ คือการที่หมูแตกไซส์เนี่ย ปัญหาที่แก้ได้ก็คือแยกนะครับควรที่จะแยกคัดไซส์นะฮะ แต่ สำหรับชาวบ้านเราก็ เลี้ยงรวมๆกันนะครับ ทำไมฟาร์มใหญ่เขา ถึงมีไซส์เสมอเสมอเลยเพราะว่าเขาคัดไซส์ตั้งแต่รอบแรก อย่างเราเราไม่ได้คัดไซส์ ถ้าจะให้เจริญเติบโตเท่ากันมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ใครบอกว่าเป็นไปได้ก็ ดูว่ามันจะ เวอร์วังไปหน่อย เท่าที่มีประสบการณ์นะครับ ก็คือมีทางเดียวก็คือคัดไซส์แยกไซส์นะครับแล้วก็หมูทุกรุ่นเนี่ยนะ มาตรฐานจริงๆมันก็ต้องมีแตกไซส์นะครับ แต่ฟาร์มนี้ฟาร์มใหญ่ จะออกมาเสมอกันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่อีกอย่างนะครับ การที่ลูกหมูแตกไซส์มากๆเนี่ยมันก็เกิดมาจากสาเหตุหนึ่งก็คือ แบบชาวบ้านเราเนี่ยฮะเลี้ยงหมู แม่พันธุ์ไม่ค่อยได้ปล่อย ใช้จนเกินกำหนดพูดง่ายๆคือใช้หลายรุ่นมากนะครับพอแก่มาเนี่ย เขาจะให้ลูกไม่ค่อยดีที่ควรนะครับ อาจจะดกนะฮะอาจจะมีลูกดกบ้าง ลูกดกเป็นธรรมดาตามสายพันธุ์นะครับแต่ ลูกเขาก็จะแตกไซส์มากครับส่วนมาก นั่นก็คือสาเหตุนะครับถ้าการจะแก้การแตกไซส์เนี่ยก็อย่างที่ผมว่านะครับคัดไซส์แยกไซส์ไปเลี้ยงต่างหากนะครับ แล้วก็ปัญหาหนึ่งก็คือการให้หมูขุน ใส่หมูเยอะจนเกินไปนะครับคอกเล็กๆก็ใส่เยอะจนไป อัดแน่นไปมันก็อาจทำให้แตกไซส์คือบริโภคได้ไม่เต็มที่นะครับอย่างเช่น บ้านเราเนี่ยก็จะมีรางอาหารแค่รางเดียวอย่างนี้ก็หมู10 ตัวเนี่ยก็มีอาหารรางเดียวจริงๆก็ควรที่จะ อาหารรางเล็กๆอย่างนี้ก็น่าจะใส่สักประมาณ8 ตัวนะครับ ที่เหมาะนะครับ นี่ก็คือประเด็นในวันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็พอสมควรนะครับ ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะฮะเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ